ก็ ก่อนอื่นนะครับเราทำตามไม่ได้ตามเป้าหมายของเรา ซึ่งที่ผ่านมาเรา <coughs> จะเวลาจะมีช่วงที่พักเนี่ยมันมีปัญหากับเราตลอด ฉะนั้นเกมที่วันนี้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุในหลายๆตำแหน่งด้วย เราค่อนข้างที่จะเปลี่ยนผู้เล่น มันทำให้เกิดความผิดพลาดเยอะขึ้น ซึ่งเกิดจาก การบาดเจ็บและการป่วยกระทันหันอะไรเงี้ย ตรงนี้มันทำให้เราผิดพลาดในเรื่องของวิธีการเล่น นะครับ ซึ่ง <coughs> ตรงนี้มันก็ต้องยอมรับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ
เสียดายไหมครับ ถ้าเกิดรูปเกมประตูของนักเตะอย่างปรเมศกลับมาเป็น 2-2 มันอาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้
จริงๆเกมที่เราควรจะกลับมาเป็นเกมของเราได้ แต่คือเราไปเสียในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของเซตพีซทั้ง3ลูก ซึ่งเรามันเกิดความผิดพลาดนี้เราต้องกลับไปแก้ไขในเรื่องนี้ ซึ่งในเกมที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเกิดขึ้น เรามีวิธีการป้องกันที่ดีอยู่แล้ว แต่คือเกมนี้มันอาจจะ error ด้วยความผิดพลาดจากการหมุนเวียนตำแหน่ง ผู้เล่นที่มันมีเปลี่ยนจากอุบัติเหตุจากการป่วยกระทันหันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่าต้องไปเช็คสถานการณ์อีกทีนึงแล้วก็ดูภาพว่าเราต้องไปแก้ไขยังไง
ครับกำลังใจของทีมอาจจะ down ลง แต่ทีนี้ next match มันเป็นบุรีรัมย์ฮะแต่ว่าได้กลับมาเล่นในบ้านหลังจากที่แบบออกไปเยือน10กว่านัด 11 นัด 12 นัดฮะแต่ก็ได้กลับมาเล่นในบ้านแต่คู่ต่อสู้ก็คือบิ๊กทีมโค้ชไทยมองยังไงครับ
แน่นอนเราต้องกลับมาให้เร็วนะครับ ก็วันเราต้องเดินไปข้างหน้า นะครับ เราต้องมองไปเกมหน้าดังนั้นแล้วก็ข้อผิดพลาดในเกมวันนี้เราต้องนำไปแก้ไขในเกมที่จะถึง ซึ่งเราต้องพร้อมที่จะรับมือในเกมหน้าดังนั้นกับการที่มาจมอยู่ในสิ่งที่ความผิดพลาดที่ในเกมวันนี้มันก็คงไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เราก็ต้องมองไปถึงเกมหน้าแล้วว่าเราต้องทำอะไรมั้ง นะครับ
ครับโค้ชไทยสุดท้ายฝากถึงกองเชียร์หน่อยหลังเกมก็จะมีหลายคนตะโกนให้กำลังใจบอกว่าให้สู้ต่อเข้าใจทุกๆเหตุการณ์นะฮะโค้ชไทยฝากอะไรถึงกลุ่มพวกเขาหน่อย
จริงๆแฟนบอลผมก็ขอบคุณนะครับจากใจจริงนะครับ คือที่ผ่านมาเขาก็พยายามให้กำลังใจทั้งบอร์ดบริหารสโมสร แล้วก็นักเตะทุกคนนะครับ รวมถึงทีมงานบริหารทุกคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับ ในการที่ว่า support กับทีมตลอดรู้ว่า <coughs> สถานการณ์ทีมเราเป็นยังไงนะครับ แม้ว่าเราจะเป็นรองแต่ก็ยัง support เราตลอดตรงนี้ขอบคุณนะครับแล้วก็อยากให้เกมหน้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มาช่วยเป็นแรงผลักดันให้เรากลับมาอยู่ในเกมของเราอีกครั้งหนึ่ง